อุ้ยอุ้ยบีบบีบอุ้ยไอ้เหี้ยเจ็ดนี้เลือดเจ็ดนี้เลือดกูเหลือเจ็ดแล้วครับคุณผู้ชม
เจ็บนี้อีกนาน
เจ็บนี้
ไม่ลืม
โอ้ยอุ้ย
เจ็บลึกกว่าเคยฉันเห็นมือโผล่ออกมา
เนียนไว้เนียนไว้เนียนไว้
เห็นมือโผล่ออกมา
เจ็บนี่ตามน้องเขาไปกันนะ อุ้ยบีบบีบ
เจ็บนี้
อย่าปิดบล็อกไม้ไม่เอา
อีกนาน เจ็บนี้ไม่ลืม
ไม่ได้
เจ็บลึก อุ้ย หวั่นใจเลย
โอ้ น้องเขาใช้โปรลองด้วย
โอ้บ้าอะไรอยู่ ฟันโดนนี้ฟันโดนไหนก็หาว่าปู ตอนเนี้ยเป้าหมายก็คือคนเนี้ยแหละ
มันไม่เกิดด้วยเกิดละ ครับนี้นะครับเราก็จะไปติดตามนะแฟนบอลนะชาวไทยนะ
นั่งทำไม
ไม่นั่งแบบให้ให้ไก่ต่อยไง เฮ้ยเฮ้ยเนียนไว้เฮ้ยอยู่ตรงเนี้ยนั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้ แล้วอย่าเดินนิ่งไว้เชื่อผม น้องเขาจะไม่เห็น นี่ว่าอยู่นี่ไว้เดี๋ยวน้องเขาไม่เห็นผมแน่ น้องเขายังไม่เห็นผมน้องเขายังไม่เห็นผม ผมยังอยู่ผมยังอยู่ น้องเขาไม่เห็นผมหรอกไม่มีวันเห็นผมเลย โอ้ย กูนั่งให้ต่อย กูนั่งให้ต่อยแต่ไม่ต่อย เจ็บนี้ เจ็บนี้ เจ็บนี้ไม่นาน
เปลี่ยนเป้าหมายดีกว่า
อุ้ยหายแล้วเหี้ย
ถือว่าเป้าหมายนี้แม่งโคตรหล่อเลย โอเคเป้าหมายนี้เสร็จแล้วต่อไปเป้าหมายต่อไป ด่าเอาอีกแน่เลย ด่าเอาอีกแน่เลย เสียงอย่างนี้ คุณยายจะนอนขอเดินไปปิดของเอง ทำไมอ่ะ ไปอีก ยังจะไปอีกเหรอ ได้ อ้าว
Chain Stopper.
อ้าว จริงเหรอ ไม่ไปจริงเหรอ ไปจริงเหรอ ไปจริงเหรอ ยูไปจริงเหรอ ยูไปจริงเหรอ ยู ยูไปจริงเหรอ ยูจะไปจริงหรือ